นายสำลิดกองเงินรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยคณะกรรมการประเมินผลโครงการชุมชนชุมพรอยู่ดีมีสุขบ้านเนินทองหมู่ที่หกตำบลสลุยอำเภอท่าแซะโดยมีนางสาววาสนาเกตวารีพัฒนาการอำเภอท่าแซะนายการันจันแสงกำนันตำบลสลุยนางจีรพรหนูชนะภัยผู้ใหญ่บ้านบ้านเนินทองและคณะผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านให้การต้อนรับพาเยี่ยมชมเนินทองสมาร์ทฟาร์มเมอร์ที่โรงสีชุมชนมีการตั้งกลุ่มเลี้ยงสัตว์ปลอดภัยเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงสุกรเพื่อนำมาแปรรูปเป็นกุนเชียง การรวมกลุ่มปลูกพืชผักปลอดภัยเพื่อนำผลผลิตแจกจ่ายในชุมชนที่เหลือนำมาจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจส่วนหนึ่งนำไปแปรรูปเป็นพริกแกงเนินทองได้รับการสนับสนุนโดยพช.รวมทั้งนพคสี่สิบหกและเยี่ยมชมโฮมสเตย์ในหมู่บ้านหลังจากนั้นรับประทานอาหารเมนูเด็ดบ้านเนินทองซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของคณะกรรมการในการประเมินผลสำหรับโครงการชุมชนชุมพรอยู่ดีมีสุขเป็นการส่งเสริมอาชีพเป็นการส่งเสริมการพัฒนาสู่การลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมให้สังคมชุมชนมีความสุขซึ่งการประเมินในครั้งนี้เพื่อให้หมู่บ้านสามารถเป็นต้นแบบของหมู่บ้านอื่นๆต่อไปได้ด้านนางสาววาสนาเกตวารีพัฒนาการอำเภอท่าแซะกล่าวว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพและเสริมสร้างการพัฒนาสู่การลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมชุมชนชุมพรอยู่ดีมีสุขโดยมีกิจกรรมหลักสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็งปลอดภัยจากยาเสพติดโดยช่วงแรกจะมีการอบรมให้ความรู้การประยุกต์หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการบริหารจัดการที่ดีซึ่งบ้านเนินทองถือเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งเพราะผู้นำชุมชนรวมทั้งคณะกรรมการหมู่บ้านมีความสามารถสูงทุกคนจึงเชื่อว่าเป็นต้นแบบของการจัดการโครงการชุมชนชุมพรอยู่ดีมีสุขได้เป็นอย่างดีเช่นสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า หมู่บ้านต้นแบบจะสามารถเอาชุมชนรอดได้จากความเข้มแข็ง